นี่เขาเรียกเฮ่งเจียเหรอครับ
เฮ่งเจียค่ะ
เฮ่งเจียนะครับนี่ นี้สี่หมื่นนะครับ ตะกรุดนี้เท่าไหร่เหรอครับตะกรุด
อันละสองร้อยค่ะ
ตะกรุดนี้สองร้อยนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลภายใน วัดเล่งเน่ยยี่นะครับก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอย่างนี้ก็ สี่พันนะครับ แล้วก็แปดพันนะครับ ทำจากไม้นะครับ ก็มังกรนั้น วันนี้แปดพันได้ทั้งตู้นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาที่ถนนเจริญกรุงนะครับ อยู่ระหว่างเจริญกรุงยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนน มังกรนะครับ พาเพื่อนๆมานี่ครับ วัดมังกรนะครับ หรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาวัดจีนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน เคยมาเหมือนกันนะครับ มีวัตถุมงคลด้วยนะ เราไปดูกันว่าตอนนี้มีวัตถุมงคลใหม่ๆหรือเปล่านะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ โอ้คนมาทำบุญเยอะนะครับ เขาก็จะมาฝากดวง แล้วก็ไหว้เทพเจ้า เทพเจ้าไทยสวยเอี้ยะนะครับ
ตามลูกศรสีแดงไปที่วิหารเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดง ปัดตัวสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีแดง
โอ้ มี วัตถุมงคลด้วยนะครับ พระศรีอริยเมตไตร ปีหกหกนะครับ ปู่กุยฮุกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ด้านนี้ก็จะบูชาวัตถุมงคลวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ สมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาพระสงฆ์จีนนิกายนะครับ ตรงนี้ด้านนี้นะครับ นี่คือวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ เราก็มา
ใกล้ๆเฮ่งเจียนะคะ
เช่าบูชาได้นะครับ
เออ
นี่เป็นข้อมือนะครับ
เตี้ยตกใจเลย
หินแท้สี่ร้อยนะครับ
ไม่เป็นไรเตี้ยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวน้องแจ้มา อ่า
นี่ครับ
เดี๋ยวน้องมาแล้วก็เดี๋ยวเฮียเตี้ยงมา
มีเทพต่างๆนะครับ ก็มีสี่ร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ยังเอาอยู่ เดี๋ยวถ้าเอาไม่อยู่จะโทรบอกแต่ยังได้อยู่
เทพเจ้าโชคลาภเสริมโชคนะครับ
ไปเถอะไปเถอะไม่เป็นไรขอบคุณมากตอนเย็นค่อยมาช่วยแก้ปิด ไม่มาแต่พรุ่งนี้เฮียเตี้ยงมาไม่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 มีอะไร เออพอดี ถ้าถ้าเอาไม่อยู่เดี๋ยวจะโทรไปบอกแต่ได้อยู่ได้อยู่
ราคาก็มีตั้งแต่สี่ร้อย หาร้อยสามร้อยหกร้อยนะครับ
เออ้ได้ไปทำงานงานเยอะ รู้งานเยอะ ขอบคุณมาก สอบถามได้นะคะ
รายการทำบุญบูชาวัตถุมงคลวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็มีพยัญชนะท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นของจีนนะครับ นี่เขาเรียกอะไรครับ
เอ่อพระศรีอริยเมตไตรถ้าคนไทยเรียกพระสังกัจจายค่ะ
อ๋อ พระสังกัจจายนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มี
ต่อไปจะเป็นพระพุทธเจ้านะคะท่านพุทธคุณท่านมีกินมีใช้ไม่ขาดมือและเป็นเทพแห่งความสุขนะคะ
อ๋อ ครับผม มีราคาตั้งแต่ห้าร้อย แปดร้อยสี่ร้อย
อันนี้สามสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อย
อ๋อนี่สามร้อยใช่ไหมครับ ครับผมอืม
สี่ร้อย
ใครที่มาวัดเล่งเน่ยยี่ก็มาเช่าบูชาได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ทางวัดก็มีให้เช่าบูชานะครับ ถือว่าราคาไม่สูงนะครับ เป็นการทำบุญนะครับทำบุญ เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ นี่สี่พันนะครับ เป็นองค์ แล้วก็มีองค์เล็กๆอย่างนี้ก็พันห้านะครับ แล้วก็มีปีเสียนะครับ ปีเสียนี่ห้าพัน นี่ก็เป็น พระคาถาหัวใจโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ นี่เขาเรียกเฮ่งเจียเหรอครับ
เฮ่งเจียค่ะ
เฮ่งเจียนะครับนี่ นี้สี่หมื่นนะครับ ตะกรุดนี้เท่าไหร่เหรอครับ ตะกรุด
อันละสองร้อยค่ะ
ตะกรุดนี้สองร้อยนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลภายใน วัดเล่งเน่ยยี่นะครับ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอย่างนี้ก็สี่พันนะครับ แล้วก็แปดพันนะครับ ทำจากไม้นะครับ ก็มังกรนั้น วันนี้แปดพันได้ทั้งตู้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีตะกรุดไตรภาคีหนุนดวงก็สองร้อยนะครับ แล้วก็มีเทพเจ้าเสี่ยงเอียะนะครับ โชคลาภสองร้อยนะครับ แล้วก็มีโพธิสัตว์กวนอิม หลอดแก้วนะครับ ก็ด้านความรักเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูราคาสองร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ ไถ่เสยเอียะนะครับ เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาเหรียญทองแดงสองร้อยนะครับ ส่วน ส่วนนี้เหรียญทองเลี่ยมสามร้อยนะครับ แล้วก็ นี้สี่ร้อยนะครับ ตรงนี้มีเหรียญมังกร โชคลาภบันดาลสุขนะครับ ก็เกี่ยวกับการค้าให้รุ่งเรืองนะครับสามร้อยแล้วก็มีเหรียญ เหรียญหมูนำโชค แล้วก็เสือมั่งคั่งมั่งมีนะครับสองร้อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีเหรียญ หลักฮะ พระพุทธเจ้าหกพระองค์นะครับ นี้ มีราคาขนาดเล็กนี้สี่ร้อยขนาดใหญ่หกร้อยนะครับ นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณแบบจีนนะเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณทิศเหนือแล้วก็ท้าว ท้าวอะไรนะ วัฏตัดทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น ท้าวเวสสุวรรณของจีนนะครับ ตรงนี้ก็คือพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์นะครับ ที่ไทยเราเรียก เอ๊ะไทยเราเรียกอะไรนะ พระสังกัจจายแหละครับ ผมนึกอยู่ตั้งนานนึกไม่ออก <laughs> แต่นี่ท้าวเวสสุวรรณของจีนนะเพื่อนๆ ทั้งคนจีนคน ทั้งคนจีนทั้งคนไทยเชื้อสายจีนก็ มา ขอพรกันเยอะนะครับ
ตามใบสีแดงแล้วปัดตัวสองครั้ง ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเสร็จแล้วปัดด้านหน้าครับ
นี่ครับใครจะ ทำบุญ เทียนร่วมบูรณวัดนะครับ ก็มีคู่ละแปดร้อยคู่ละห้าร้อยนะครับ คู่ละสามร้อยนะครับ ส่วนแบบเป็นแก้วนี่คู่ละร้อยนะครับ
ยี่สิบสามสิบสามเก่งโบ้
เพื่อนๆมีโอกาสก็มากราบขอพรได้นะครับ ถ้าจะมาเช่าวัตถุมงคลก็ด้านนี้นะครับ
ร่วมทำบุญภัตตาหารตลอดปี เพื่อประกอบพิธีถวายพุทธบูชา ทุกวันพระจีนขึ้นหนึ่งค่ำพร้อมทั้งถวายภัตตาหารเจมังส วิรัติแด่พระสงฆ์ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดลบันดาลให้ศาสนทายาท
ก็จะมีเทพต่างๆนะครับเทพ
และสาธุชนผู้ร่วมทำบุญ
เทพเจ้ากวนอ
เกิดประโยชน์สุขอุดมผล
ู
แข็งแรงทางกาย
และก็พระอาจารย์
ใจอิสระสงบบริสุทธิ์
เหวยหลางนะครับ
ปัญญาแจ่มใส ติดต่อร่วมถวายภัตตาหารตลอด ร่วมทำบุญภัตตาหารประจำปี คือประกอบพิธีถวาย
ผู้คนก็มาไม่ได้ขาดเลยนะครับสำหรับวัดมังกรนะครับ หรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ มีโอกาสก็มากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม วันนี้ก็ถือว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศมา ชมวัตถุมงคลของวัดจีนนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ